หลังจากเราเห็นพี่เขาปลดล็อกท่าก็คือ chin up แล้วครับหงายมือแล้วครับก็พี่เขาสามารถดึงตัวเองได้ครับ ก็ครั้งหนึ่งคางพ้นบาร์ครับ ครั้งที่สองอาจจะไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับ แต่สิ่งที่ผมกำชับทุกคนครับในการฝึกดึงข้อผมบอกว่า ขึ้นไม่ขึ้นไม่เป็นไรครับ ให้ท่าถูกต้องก่อน หมายถึงว่าคุณก็คือบีบสะบักครับ เงยหน้าขึ้นครับ ก็คือถ้าเป็น chin up ก็จับก็คือ ไอประมาณหัวไหล่หรือแคบกว่าหัวไหล่นะครับ chin up เขาจะจับประมาณนั้นครับ แต่ถ้าเป็น Pullup เขาจะให้กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งผมบอกพี่เขาว่า ดึงไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะครับ ดึงไม่ขึ้นให้ให้ลงมาแขนสุดเนี่ยเดี๋ยวดูนะ จังหวะดึงครับ เนี่ยครับดึงไม่ขึ้นไม่เป็นไรขึ้นแค่นี้ไม่เป็นไรก็มันไม่ขึ้นอ่ะก็ลงมาแขนสุดเห็นไหม ผมขอแค่แขนสุดอย่างเดียวครับ แล้วทีนี้ก็เนี่ยแค่นี้ก็ก็ถือว่ามาถูกทางครับ เนี่ยครับ แล้วถ้าคุณไปสมมติว่าเราไม่มีความรู้เราไปตะบี้ตะบัน เราก็ คือตัวโยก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 แบบไอ้โชงชางแบบไอ้พวกนั้นน่ะจ้วงจ้วงจ้วงคือคือผมบอกว่านั่นแหละถ้าคุณไม่หาความรู้นะมันทำให้คุณเสียเวลามากครับ คือ ตามแนวทางครับ ถ้าเราไปตะบี้ตะบันตะตะกุยขาที่จะให้ขึ้นมันไม่มันไม่มีทางขึ้นแน่นอนครับ ถ้าพื้นฐานดึงข้อคุณยังไม่แน่นนะ คุณต้อง